เคยมีข้อถกเถียงกันนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีน้ำเสียงเหมือนใคร เอฟ ซี แฟนคลับให้คำนิยามไว้แบบนี้ครับน้องอุ๋งอิ๋งมีน้ำเสียงที่เป็นลายเซ็นและมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองแต่หากเปรียบเทียบคนที่คล้ายคลึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นแม่พิมพาพรสิริครับ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรอุ้มหัวใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง
น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งเศร้ายิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมาช้ำหรือไทยสมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดให้ฟังปลอบใจห้ามมันไหล ไปทเวียนเขาจาง
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ หากว่ากันด้วยเรื่องน้ำเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะที่มีความ ศาสตร์พุ่งแหลมเข้าไปโดนเส้นใครหลายๆคนจนติดตามมาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดระยะเวลาสามปีนี่แหละครับแน่นอนครับ อาจจะเคยมีข้อถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่ามันก็เป็นคำนิยามหรือว่าเป็นมติของ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นแหละว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีลายเซ็นเป็นของตนเองฟังที่ไหนก็รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงไหนอะไรยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสองคนนี้ได้ร้องเพลงคู่กันแล้วหลับตาฟังทุกคน แยกกันแทบไม่ออกจริงๆนะสำหรับแม่พิมพาพรสิริครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อาจจะเคยเห็นขึ้นเวทีร่วมกันเป็นการ featuring กันมาแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังใหม่ๆก็คือเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆพ่อโจยมนินทร์เนาะต้องใช้คำว่าผลักดันแล้วก็คอยที่จะหาประสบการณ์มาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาเลยมา featuring กับ ศิลปินดังๆหลายๆคนเลยเท่าที่น้อนจำได้เนาะมีแม่พิมพาพรสิริทุกคนมีพี่ใหม่พัชรีมีพี่เวียงณฤมลมีพี่ อะไรอีกอะ จินตลาพูลลาภแล้วก็มีน้องแอมชนทิชา น้องยูกิไหทองคำแล้วก็อีกหลายๆคนที่ต้องยอมรับว่า มีกระแสมากในช่วงนั้นแล้วก็ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รู้สึกว่าเคี่ยวเข็นตนเองแล้วก็ ได้ฝึกวิชาได้เรียนรู้เอาทักษะการร้องเพลงการวางตัวด้านหน้าเวทีของพี่ๆศิลปินที่เป็นเบอร์ใหญ่ๆหรือว่ารุ่นพี่ที่ดังในวงการมาก่อนเนี่ยมาซึมซับในของตนเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กล้าการันตีว่าไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าศิลปินคนไหนแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบชั้นในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของการที่จะแสดงออกด้านหน้าเวทีกับพวกที่เจนเวทีมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับน้องยังคงเป็นศิลปินเบอร์ใหม่ๆเบอร์ต้นๆเบอร์แรกๆที่ยังคงต้องเรียนรู้ฝึกฝนหาประสบการณ์ไปอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในวัย สิบเก้า ปีนะก็ยังเพิ่งเติบโตอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าวงการหมอลำนี่แหละครับก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันก่อนหน้านี้แทบจะไม่พูดเลยปัจจุบันเจนเวทีมากยิ่งขึ้นก็ด้วยสั่งสมประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แหละไม่ว่าจะเป็นพี่ใหม่พัชรีเองเรียนรู้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นแม่พิมพาพรสิริให้พรบนเวทีขอให้ปังขอให้ดังแล้วก็รักษาคุณภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่จินตลาภูลลาภก็ถือว่าเป็นคู่พี่น้องนะหลายๆคนเขาบอกว่าไม่ใช่แม่ลูกนะเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่จินตลาเรียกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอ๊ะหรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือใคร <laughs> นี่แหละครับเป็นการตั้งข้อสังเกตกันแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันมา สักระยะหนึ่งแล้วก็มีการถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาช่วงหนึ่งกระแสช่วงหนึ่งที่มันมีข้อถกเถียงเรื่องนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านแล้วผ่านเลยหรือไม่เพราะเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องทีไรหรือว่าร้องเพลงใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลืนเป็นของตนเองทั้งหมดเลยเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าหยิบเพลงคนนี้ทีหยิบเพลงคนนั้นทีมาร้องสุดท้ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเป็นตัวเองครับและที่สำคัญเลยก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีลายเซ็นเป็นของตนเองมีน้ำเสียงที่มีความพุ่งสาดแล้วก็มีน้ำเสียงที่หนาลึก เวลาขึ้นเสียงสูงหรือว่าเวลาลงต่ำอะไรประมาณนี้ก็จะมีความทุ้มมีความ มีความลึกของเสียงแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าน้องเสียงสูงอาจจะไม่ได้ถึงอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันได้ชั่วโมงบินแล้วมันมีประสบการณ์ขึ้นมาแล้วแล้วน้องอิ๋งแพงร้องทุกวันการฝึกฝนทุกวันเหมือนการเราออกกำลังกายเช่นกันเหมือนเราวิ่งอ่ะวิ่งทุกวันโอ้โหช่วงแรกเค้นมากเหนื่อยมากแต่ว่าพอสักเดือนหนึ่งสองเดือนเราก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นวิ่งได้นานขึ้นปอดเราใหญ่ขึ้นมันก็จะเป็นสิ่งที่น้องพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้แหละครับและประเด็นวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยก ประเด็นเรื่องราวน้ำเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละมันมีความคล้ายคลึงใครแน่นอนครับช่วงนี้นอนกำลังอินกับเรื่องการทำคอนเทนต์ featuring เนาะก็จะได้เห็นบรรยากาศในช่องแฟนเพจของนอนเองนี่แหละก็คือศรีธนนชัย แฟนเพจที่อยู่ในช่องแอปฟ้า Facebook นี่แหละครับผู้ติดตามกำลังจะถึงหมื่นแล้วก็กราบหัวใจ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนจริงๆที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจแล้วก็นี่แหละพอเข้าไปย้อนฟังแล้วเอออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้ำเสียงเหมือนใครนะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบใช่แหละ แม่พิมพาพรเฉลีครับมีน้ำเสียงที่ สาก ลึก เสียงแหลม ครบถ้วนเลยแล้วเสียงหนักๆหย่อนๆคางหน่อยอะไรประมาณนี้พอเราไปฟังน้ำตาหล่นบนขอบเตียงในเวอร์ชั่นที่แบบว่าแม่พิมพาร้องได้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องได้มันก็เลยรู้สึกแบบหลับตาฟัง แน่นอนครับภาพบรรยากาศวันนั้นนั่นจำได้ดีไลฟ์สดวันนั้นที่นั่นอยู่ในกลุ่มปิดด้วย เอฟ ซี พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลับตาฟังแล้วคล้ายคลึงกันนะแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะสดกว่าหน่อยเนื่องจากก็ยังคงเป็นวัยรุ่นแม่พิมพาก็ตามยุคตามสมัยแต่ว่าแกก็ยังคงมีเสียงเป็นมนต์ขลังแล้วก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งเบอร์ที่ต้องยอมรับว่าเป็นบรมครูให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เช่นกัน ทำไมถึงต้องหยิบยกเรื่องราวแบบนี้มาเล่าทั้งๆที่พวกคุณก็เห็นกันแล้วทั้งๆที่ฉันก็ได้รับชมบรรยากาศไปแล้วนานหลายปีมันเป็นภาพบรรยากาศเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่อยากจะนำมาสะท้อนให้ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนอาจจะยังไม่รู้ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนรู้แล้วแต่อาจจะ แอบแอบลืมบางช่วงบางตอนไปบ้างเพราะว่า สตอรี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันเยอะมากจริงๆในแต่ละปีในแต่ละเดือนในแต่ละวันเนาะมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ทางยูทูบเบอร์หรือทางนักข่าวสายคอนเทนต์เนี่ยเอามาเล่าข่าวกันมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นในทุกๆวัน แล้วนั่นก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรามาย้อนฟังเพลงแล้วรู้สึกแบบเอออินว่ะ อยากจะหยิบยกแบบนี้แหละมาเล่าให้ฟังว่ามาถามจากใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าจริงไหมว่าเสียงคล้ายคลึงนะแต่ถ้าเกิดว่ายกให้เป็นลายเซ็นหรือว่าลอกเลียนแบบไหมไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าแม่พิมพาก็ระดับบรมครูแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยู่ในสไตล์ของตนเองที่ยังเป็นนักร้องหมอลำวัยใสเนาะยังสดยังใหม่อยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความเก่งกาจความมีชั่วโมงบินความมีประสบการณ์มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเป็น ไม่กล้าใช้คำนี้เลยอ่ะเพราะมันยังมาไม่ถึงแต่มันใกล้แล้วแหละเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี พยายามพูด ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดแล้วมันอาจจะเป็นจริงหรือไม่กับคำว่าราชินีหมอลำในอนาคตเพราะสุดท้ายมันก็จะเติบโตตามวัยไปเรื่อยๆแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงณปัจจุบันยังคงเป็นเทพธิดาดาวรุ่งยังคงเป็นธิดาลำเพลินที่ ใช้คำว่ากระแสใช้คำว่าความปังความดังใช้คำว่าหน้าสื่อทั้งออนไลน์ทั้งโทรทัศน์ทั้งทีวีหนังสือพิมพ์ก็ยังคงมีให้เห็นต่อเนื่องมันก็เลยเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนอย่างเช่นแม่จินตลาพูนลาภที่สั่งสมประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันก็ยังคงมีชื่อเสียงแล้วเพลงเก่าๆที่แม่จินตลาร้องไว้เป็นเพลงกลอนลำปัจจุบันวงหมอลำนำมาร้องแล้วปังแล้วดัง หลายๆเพลงด้วยกัน ลำตะคองเหรอ สาวลำตะคอง ล่าสุดก็สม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 น้ำหน้าแม่จินตลาพูนลาภร้องไว้ ค่อนข้างที่จะมี ความสนุกสนานในเนื้อเพลงแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกประเด็นเรื่องราว ของการตั้งคำถามไว้หลายๆ หลายๆฉากหลายๆตอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีน้ำเสียงเหมือนใครไม่เหมือนใครครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตนเองแต่ที่คล้ายคลึงมากที่สุดนั่นก็คือแม่พิมพาพรศิริ เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่าไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ